สวัสดีค่ะ เช่นเคยนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีวันปีใหม่ตรุษจีนไทยนะคะ ซิงเจียอยู่อีซิงนี่ฮั่วไช้ค่ะ ตรุษจีนนะคะ แต่เป็นที่ประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวัน เที่ยวนะคะ ใช่ไหมคะ เมื่อวานเป็นวันไหว้ วันนี้เป็นวันเที่ยวนะคะ วันที่ 10 วันเสาร์ที่ 10 นะคะ หลายๆคนก็ แจกซองแดง หลายๆคนก็รับซองนะคะ ก็จะมีทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ปุ้มมาเป็นผู้ให้เลยค่ะ ให้โปรโมชั่นที่ดีๆ ช่วงนี้นะคะ หยกขายดีมากเลยนะคะ จึงทำให้รู้ว่าคนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนทำงาน กลุ่มวัยรุ่นนะคะ มีความสนใจในอัญมณีหยกเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะวันนี้เนี่ย สิ่งที่ขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นหยกเนื้อแก้วไทยเอนะคะ เพราะว่าเป็นหยกที่หายาก แล้วก็ยุคนี้นะคะ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่ายุค9เนาะ ยุค9เนี่ยเครื่องประดับที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็น อัญมณีหยกหนึ่งในนั้น และ เดี๋ยวนะคะ และที่ปุ้มใส่อยู่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหยกพม่าธรรมชาติเนื้อแก้ว ซึ่ง เป็นแกะสลักเป็นรูปองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องประดับมงคลหรือเครื่องประดับสายมูนะคะ ที่คนยุค9เนี่ยจะต้องมีติดไว้นะคะ ยุค9นี่หมายถึงอะไร เมื่อปีที่แล้วเรายังเป็นยุค8อยู่เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย ก็เข้ามาในช่วงปีใหม่จีนนะคะ ก็คือวันตรุษจีนนะคะ ก็ถือว่าเป็นยุค9เต็มตัว นะคะ โดยเฉพาะนะคะ ยุค9ที่ เรากำลังอยู่ตรงนี้ก็คือตั้งแต่ปี 2567 จนถึง 2586 นะคะ ทุก 20 ปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในไม่ว่าจะเป็น เทรนด์ต่างๆ เทรนด์ค้าขาย เทรนด์โลก พลังจักรวาลต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุค9เนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งธาตุไฟ จะเต็มไปด้วยพลังแห่งความสว่างไสว ความสดใส นะคะ แล้วก็มีชีวิตชีวา การมองโลกในมุมมองที่มีความสุขดังนั้นเนี่ย คนที่มีความสุขก็จะโดดเด่นในยุคนี้นะคะ และก็จะเป็นพลังดึงดูดความสำเร็จในการทำธุรกิจนะคะ หน้าที่การงานชีวิต ความเป็นอยู่ชีวิตครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่หลายๆท่านนะคะเขาเรียกว่าสายมูเนี่ย ก็จะส่งผลในยุคนี้ นะคะ ใครที่แบบว่ามีพลังความเชื่อนะคะ ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ สายมูนะคะ หรือจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน เขาเรียกว่าศรัทธาอย่าง 100% นะคะ การที่เราจะศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ก็ขอให้ เขาเรียกว่าศึกษานะคะ ที่มาที่ไป เพราะว่ายุคนี้เนี่ยเขาจะมองกันที่ของจริง เขาจะมองกันที่หลักฐาน ไม่ว่าจะแค่ ไม่ใช่แค่ทาง วิทยาศาสตร์เท่านั้นนะคะ ทางประวัติศาสตร์หลายๆทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนรุ่นใหม่คนยุค 9เนี่ยก็จะฉลาดขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ การมองโลกในมุมมองที่มีความสุข ดังนั้นคนที่มีความสุข จนโดดเด่นจะเป็นพลังดึงดูดความสำเร็จนะคะ และทำให้คนหันมาสนใจ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็จะพึ่งพา คนที่มีพลังงานธาตุไฟเป็นหลักนะคะ ขณะที่ธาตุไฟในยุค 9 ก็คือตัวแทนของผู้หญิงค่ะนะคะ ผู้หญิงสาวสาวโสดนะคะ นับเป็นช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย คนไม่โสดนะคะ แต่คิดดีทำดีปฏิบัติดีก็รุ่งเรืองร่ำรวย ประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นของหญิงสาวมากกว่าชายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพลังจักรวาลพลังหยินหยางนะคะ จะต้องมีความสมดุลกันนะคะ แต่ในยุค 9 นี้นะคะ พลังหยินหยางที่เป็นหญิงเนี่ยจะเด่นโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากวันที่ 9 กุมภาพันธ์ไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่แม่หมอนะคะ คือปุ้งก็ศึกษาในเรื่องของ ศาสตร์หลายๆศาสตร์เนาะ แล้วก็สนใจว่ายุค 9 เนี่ย ธุรกิจไหนโดดเด่น เครื่องประดับไหนที่โดดเด่นนะคะ โดยเฉพาะหยกนะคะ ตอนนี้เนี่ยคนมันหันมาสนใจกันค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกกลุ่มนะคะโดยเฉพาะนะคะ กลุ่มที่เขาเรียกว่าเครื่องประดับขายดีที่สุดในโลกก็จะเป็น กลุ่มวัยรุ่นชาวอเมริกันนะคะ เพราะว่ามีสถิติว่า ในปีที่แล้วนะคะ จนถึงต้นปีนี้นะคะ มียอดการจำหน่ายสินค้าในส่วนของที่เป็นอัญมณีและเครื่องประดับในสหรัฐอเมริกานะคะ มีมูลค่าสูงมากๆเลยค่ะนะคะอย่างปีที่แล้วประมาณ 70 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะคะ ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นจนถึง 2.9% ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมา และโดยเฉพาะปีนี้นะคะ ในเรื่องของฐานเครื่องประดับนะคะ แฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม street boy พวกฮิปฮอปนะคะ หันมาสนใจอัญมณีหยกกันมากขึ้น โดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะ Gen Y Gen Z เขาจะมีเขาเรียกนิสัยในการ บริโภค ของใช้เครื่องประดับเนี่ยไม่เหมือนกับคนรุ่นเก่านะคะเขาจะเปลี่ยนแนว เขาจะไม่มองว่าอันนี้จะต้องมีราคาสูงราคาแพงเขาจะมองในเรื่องของคุณค่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นชาวอเมริกันนะคะที่ ชอบเครื่องประดับสังเกตไหมคะจะมีเครื่องประดับขายดีมากแล้วโดยเฉพาะนะคะ ในยุค9เนี้ย ออนไลน์การขายออนไลน์เนี่ย จะ เป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะที่ประเทศอเมริกานะคะเพราะว่าเขามองว่ามันเป็น ตลาดที่กว้างไกลสามารถที่จะ มองไปได้ทั่วทุกมุมโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่เด่นในยุค9นี้นะคะแล้วเครื่องประดับ ในยุคของ Gen Y นะคะหรือเขาเรียกว่า Young Gen นะคะก็คือกลุ่มวัยรุ่นนะคะจะหันมาสนใจเครื่องประดับ ที่ มีประวัติ มีความเก่าแก่นะคะเขาไม่ได้สนใจในส่วนของ ราคานะคะเขาสนใจในมูลค่ามูลค่าในที่นี้หมายถึงว่าความเขาเรียกอะไรอะคะ อย่างหยกอย่างเงี้ยมันหยกจักรพรรดิอย่างเงี้ยค่ะประเมินมูลค่าไม่ได้เลยตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่สหรัฐอเมริกาจะสนใจในอัญมณีหยกเป็นมากๆเพราะ1หายาก2เขามีหลากหลาย สีนะคะโดยเฉพาะหยกพม่าเนาะแล้วก็มีการแกะสลักที่สวยงามเพราะว่าเขาเป็นหินแข็งๆแต่คนมนุษย์สามารถแกะสลักได้สวยงามมากๆนะคะ ปุ้มก็ นะเกริ่นเพื่อการเปิดไลฟ์นะคะสำหรับวันนี้เนี่ย ช่วงตรุษจีนนะคะใครที่สนใจในคอลเลกชันไหนนะคะ โดยเฉพาะ หยกพม่านะคะที่แกะสลักเป็นรูปองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องประดับสายมูในยุค9เลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ผมบอกว่ายุค9เนี่ยคุณผู้หญิงจะโดดเด่นไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ ก็มีติดกายไว้จะดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นเครื่องประดับที่เป็นมงคลนะคะอย่าง องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์ที่ปุ้มและครอบครัวนับถือมากๆนะคะแล้วก็ท่านเนี่ยมีจิตที่เมตตานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเครื่องประดับสายมู ในหนึ่งชนิดในยุค9นี้นะคะแล้วปุ้มก็ได้นำ มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยและท่านใดนะคะที่ตอนนี้เนี่ยมองหาเครื่องประดับหยกที่จะมามอบให้ในช่วงวันตรุษจีนนี้นะคะหรือจะเป็นช่วงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักที่ใกล้จะถึงนี้นะคะก็มาชมนะคะหยกของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินกันนะคะเพราะว่า หยกของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีความเก่า มีความขลัง มีมนต์เสน่ห์ แล้วก็ นะคะ เป็นหยก คุณภาพมีหลากหลายเลเวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type A Type B Type C นะคะ ซึ่ง ถ้าเราศึกษาลึกๆแล้วเนี่ย ทุก Type ก็คือหยกแท้ เพียงแต่ว่าอาจมีการปรับปรุงคุณภาพตั้งแต่ Type B ขึ้นไปนะคะ ส่วน Type A นะคะก็จะเป็นหยกธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีการปรับปรุงคุณภาพเลย โดยเฉพาะหยกเนื้อแก้วนะคะ เป็นอะไรที่ราคาสูงลิบลิ่วเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่ไปเที่ยวฮ่องกงนะคะ ท่านจะเห็นว่า อัญมณีหยกเนื้อแก้วเนี่ยแพงมากๆ กะรัตหนึ่งเนี่ยนะคะ ราคาของเขาเนี่ย หลักหมื่นนี่แทบไม่มีเลยนะคะ ก็หลักแสนขึ้นไป แล้ววันนี้นะคะ วันนี้ตั้งแต่ วันไหว้เนาะ วันจ่ายวันไหว้ และวันนี้วันเที่ยว อัญมณีหยกขายดีมากเลยนะคะ แอดมินตอบแชทกันไม่ทันเลยอะค่ะนะคะ แล้วก็หยกของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเนี่ยปุ้มพยายามเปิดหูโชว์นะคะ แล้วหยกของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะคะ ก็ มีหยกเนื้อแก้ว ซึ่งวันนี้ช่วงนี้ขายดีมากๆ เพราะว่า ท่านประธานใหญ่นะคะ ท่านนำมา ให้สาขาชลบุรีเนี่ย เป็นศูนย์กลางนะคะ ในการประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ แล้วก็อัญมณีหยกนะคะ ในราคาไม่แพงเลยค่ะ แล้วต่อรองมาเนี่ยท่านก็ใจดีนะคะ ให้นะคะ ถือว่าเป็นของขวัญในช่วงวันตรุษจีน ซึ่งวันนี้นะคะ ก็อย่างเครื่องประดับหยกเนื้อแก้วที่เป็นสร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ที่สาขาชลบุรีเนี่ยเหลือ ไม่ถึง 10 เส้นเลยนะคะ แล้วก็มีกำไลหยกเนื้อแก้ว Type A นะคะ Type A นี่คือ Top Quality เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีท่านสมาชิกหลายท่านนะคะมาเหมาเกือบหมดแล้วค่ะ ตอนนี้นี่เหลือไม่กี่เส้นเองนะคะ โดยเฉพาะหยกเนื้อแก้ว Type A เนี่ย ก็ปุ้งก็จะ request ไปทางศูนย์ใหญ่นะคะ ให้ ทำเป็นคอลเลกชันมาใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ขายดีนะคะ ที่มีอยู่ในตู้เนี่ย Type A นี่เกลี้ยงเลยนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยปุ้งก็เลยนำหยกเนื้อแก้ว Type A นะคะ ซึ่งหลายๆคนถามถึงมาจัดโปรโมชั่นนะคะ โดยเฉพาะกำไลหยก Type A นะคะ ที่เป็นกำไลหยก แกะสลักนะคะ วันนี้เอาหลักพันไปเลยค่ะ งั้น เดี๋ยวเราไปชมกล้องอีกตัวหนึ่งเนาะ ไปชมความชัดเจนในลวดลายในเนื้อนะคะ ในความใสของหยกเนื้อแก้วกันค่ะ อันนี้นะคะปุ้มขอเปิดด้วย หยกเนื้อแก้วอย่างที่บอกว่ายุคนี้นะคะยุค9คนจะนิยมนะคะเครื่องประดับที่แกะสลักเป็นรูปองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ชิ้นนี้เนี่ย วันนี้ปุ้มนำมาเพียงแค่2ชิ้นจริงๆเขาจะมีสีอันนี้สีออก เขียวบลูนะคะเขียวออกไอซ์บลูนะคะ แล้วก็ วันนี้มีมาแค่2ชิ้นเท่านั้นนะคะ2ชิ้นเท่านั้น ปุ้มให้ดู ชิ้นแรกก่อนเนาะ ขายดีมากเลยค่ะแล้วเขาจะมีสีเขียวเข้มด้วยแต่ว่า มีคุณท่านสมาชิกเนี่ย เอฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเขาสวยมากสำหรับชิ้นที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะเป็นจี้หยก นะคะพม่าเนื้อแก้วไทยเอแกะสลักเป็นรูปองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานพรนะคะปางประธานพรเนื้อใสมากนะคะแล้วดีไซน์นะคะดีไซน์ เราก็ทำแบบเขาเรียกว่า แข็งแรงค่ะ แกะให้ดูเนาะ ด้านหลังนะคะด้านหลังเห็นไหมคะแข็งแรงนะคะแล้วตรงนี้เป็นเนื้อแก้วสีของเขานะคะ เป็นสีแบบว่าออกบลูนะเขียวบลูหรือบางคนจะเรียกว่าไอซี่ก็ได้นะคะ เรานำมาจัดโปรโมชั่นปกติแล้วเนี่ยชิ้นเนี้ย60,000 บาท เรายังจัด 50% อยู่นะคะก็คือ 30,000 ทั้ง2ชิ้นเลยให้ดูใกล้ๆนะคะ 30,000 บาทนะคะ เป็นจี้หยกพม่าธรรมชาติไทยเอค่ะ ตัวเรือนนะคะหุ้มเงินชุบทองคำ นะคะอยู่ที่ 30.63% นะคะสำหรับ ชิ้นนี้นะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะเนี่ยเราไปมอบให้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะผู้ รับนั่นยิ้มแฉ่งเลยนะคะเพราะว่าเป็นหยกเนื้อแก้วไทยเอ นะคะด้านหลังเราก็ทำเป็นดีไซน์ที่แบบแข็งแรงนะคะ สวยมาก จะมีสีเขียวแบบนี้ด้วยนะคะแต่ว่า ขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะราคาจะสูงกว่าสีแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็น top quality นะคะที่แกะสลักเป็นรูปองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะมีท่านสมาชิก F ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ชิ้นนี้นะคะก็จัดโปรอยู่ที่ 30,000 บาทจาก 60,000 นะคะเป็นเนื้อแก้วไทย A สวยมากนะคะ ก็ไปใส่กับ นะคะสร้อย เงินสร้อยทองสร้อยทองคำขาวเส้นเล็กๆนะคะ สวยงามมากมอบเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ก็เฮงเฮงปังปังเนาะเหมือนที่บอกว่าเป็นเครื่องประดับสายมูในยุค9นะคะ สำหรับชิ้นนี้เนี่ย ตัวเรือนชุบทองคำอยู่ที่ 36.73% นะคะซึ่งวันนี้ปุ้มนำมาจัดโปร2ชิ้นเท่านั้นนะคะ2ชิ้นเท่านั้น 30,000 บาทค่ะสำหรับ เครื่องประดับสายมู ชุดแรกนะคะ ทีนี้นะคะก็อันนี้ปุ้มจะเปิดเป็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมก่อนเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูหยกแดงกันบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปหยกแดงชิ้นนี้เลยค่ะ บางคนก็ถามมาว่ามีเนื้อแก้วไทยเอสีเขียวจัดๆไหม อันนี้เลยนี่ มีชิ้นเดียวด้วยนะคะ สีเขียวจักรพรรดิเลยนะคะ เป็นเนื้อแก้วไทยเอค่ะ ไทยเอ ธรรมชาตินะคะ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ย ปกติ 70,000 บาท จัดโปร 50% ก็อยู่ที่ 35,000 นะคะ 35,000 สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เดี๋ยวปุ้มเอา ไฟฉายส่องเนื้อให้เห็นเลยนะคะ สวยงามจริงๆนี่เขียวเข้มเลยค่ะ บางคนก็จะเรียกว่าเขียวมรกตหรือ Imperial Jade นะคะ สวยมาก มีชิ้นเดียวนะคะสำหรับสีเขียวแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะ เราเปิดด้วยเนื้อแก้วนะคะ ที่เปิดด้วยเนื้อแก้วเพราะว่าตอนนี้เนื้อแก้วเนี่ยคนถามหากันเยอะ ขายดีมากนะคะ แล้วก็ หลายๆคนก็จะ คุ้นเคยกับคำว่าเครื่องประดับสายมูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องประดับสายมูหมายถึงเครื่องประดับที่ทำมาจากวัตถุนำโชคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยก หินประจำวันเกิดคริสตัลตะกรุด นะคะ เครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ เพื่อดึงดูดโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองเสริมดวงนะคะ หยกเนี่ยได้ทั้งสีของเขานะคะ สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์เขาเรียกเงินทองไหลมาเทมา หรือคนไทยจะชอบพูดว่าเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ ดึงดูดทรัพย์เข้ามานะคะ เสริมดวงป้องกันภัยให้กับผู้สวมใส่ หยกนี่มีทุกเรื่องเลยค่ะ ความเจริญรุ่งเรือง เสริมดวงนะคะ ปรับธาตุนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ป้องกันภัยนะคะ แล้วก็เขาจะมีความสวยงามในส่วนของเนื้อหยกความใสความเงาหรือลวดลายในการแกะสลักเห็นไหมคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องประดับที่สายมูจะต้องมีนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นไอเทมที่ วัยรุ่นชาวอเมริกันนะคะ โดยเฉพาะวงการฮิปฮอปจะสนใจมากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เขาจะชอบ ช้อปปิ้งออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ บอกว่ายุคนี้เนี่ยต้องออนไลน์ค่ะ รวดเร็วทันใจ F ปุ๊บ โอนปั๊บ ส่งปุ๊บ รับใส่เลยเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาดูกำไลเนื้อแก้วกันบ้างนะคะ ซึ่ง
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ